ออกครับ
พี่ทำเป็น แต่ไม่อร่อยแต่ไม่อร่อย พี่อ่ะไม่เน้นทำอร่อยพี่เน้นทำให้มันสุกเน้นคุณภาพไม่เน้นรสชาติเราฝึกธรรมะไปในตัวไงกินอะไรก็กินได้
ใช่ไหม
ของอร่อยเขาไปกินข้างนอกบ้านของอร่อยเขาไปกินข้างนอกบ้านเราอร่อยอยู่แล้วเราจะไปกินของอร่อยทำไมถ้าตัวเราอร่อยอ่ะ
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่พร้อมกันเลยใช่ครับโอเคครับ รอบแรกเอานี้ใส่ อ่ะเอาของในครกมาใส่กลับมาเพื่อยกหม้อเล่น
โม้ว่าทำอาหารเป็นหมูสนามจริงสิงสนามซ้อม
น้ำน้ำก็ได้ มันอร่อยจนขำเลยเหรอหรือมันยังไง
อร่อยคนทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะ อร่อยจริง
อ๋อมันร้อนโอเค
อร่อยมากเลยค่ะผู้ชายคนนี้ควร ซี เอฟ ไปเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนฝีมือแต่ว่าเขาแบบไม่อยากโชว์มาก
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อร่อยอยู่นะอ่าไม่อยากจะพูดแต่ว่าขั้นตอนทุกอย่างก็ทำตามที่เขาบอกหมดนะ
ที่ฉันนั้นไม่เคยจะหยุดรัก